พบกับผมช่องขาซ่า บ.ด. หน้าเดิมๆบักเมื่อคืนนี่บักเมื่อคืนนี่
ที่มาอย่างที่งานเต็มสูบ
โคมไฟโคมไฟดิน
แล้วลงเมียมาควมขึ้นนี่
โคมคนไหนบ่หัน มีหมองไงโคมบ่ ไอ้ห้อง พูดไปท้ายมึงเขาบักห่างอยู่โคมอยู่บ่
บอกไปตั้งห้าง ปากแค่ปากแค่โอ้
โอ้ยอย่าไปกินหลายนะเป็นโรคตับไม่จ่อยจำเรา อย่าพากันกินเหล้าหลายเด้อมันเป็นโรคตับเด้ อะไรมาเนี่ยเดี๋ยวเราละวันติดดิ โอ้ เสียร่างกู เออ เธอบอกเตี้ยไหม มันบ่อยเธอ
มีโทษครับ อากูเลยพ่อบอกก่อนนี่มะ
ไม่ อยู่เฉยๆเลย บ่เบิ่งยังได้สู้ดิ แต่มันอยากได้หนุ่มมันถิ่มลงหัน เอาถ่ายวิดีโอก่อนขอใส่ไม่ถ่ายวิดีโอ มันต้องเสียนแป๊บเป็นจังสิแม่น
เอา แบบเด้
ตัวนั้นล่ะ
ใส่เลยบ่
งานใส่เลย
อยู่รางวัลสิไหม
ขอบ่ตรงว่ะ
เอาทางนี้ลงอีกเลย ทางหัวไปละ
เสียนแป๊บไปทางไหน
เชียงเปียบทีมงานทะเล
ทำมาลงเป็นเงี้ย
ฮะ
ทำมาลงเป็นเงี้ย
ผม
มือหรอ
มา ไล่ขวด
แป๊บเดียวเนาะโอ้ตายแล้วแบบนี้
โอ้ยสี่ละ เต็กเนาะ เต็กนี่ หายากคือยังนี่เดี๋ยวนี้ โต้บักหนึ่งม่านจู่คมบ่มาอยู่นี่
ต้องใส่น้ำมันเอง โซ่เห็ดโซ่เดียว ไว้ให้ลูกน้อง ย้อนลงอีกไหมข้างกันผู้ใดไปไหน ย้อนลงอีกไหม
โอ้ยคมมันก็ถึงมาถูกบังแล้วเว้ย
เอาบังอีกรางวัลเอา
หน้าตาคือคนตีนแต่วะ
นี่ละโค้งขึ้นงามขึ้นตรงๆเนี่ย
โอ้รอ
โค้งขึ้นตรงๆที่ละถ้าเบิ่งดีๆนี่
เอ้ยของขี้กากจะเป็นเบาอีหยัง ของขี้กากเนาะจะเป็นเบาอีหยัง โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปทัวร์เด้ออย่าไปบอกไปทัวร์เด้อ
บ่ ฮะ เอ้ยเดี๋ยวไทยอันหมาอันขี้เหี้ยนก่อน เอาไป
ขาบอกว่าโค้งมันถึงงาม
เฮ้ยเดี๋ยวมันทันแล้วอยู่หัวตะเทศมัน
ไปถึงไทยมึงดีๆมึงวิธีการเขาใส่น้ำมันตัว
เงี้ยก่อนเลย เอา เขาเห็นว่าหันไปไหนกัน
เอาเลย ไปท้ายตอนเขาจูดเขาใส่น้ำมันกันน่ะ ตอนปล่อยความได้ตอนเขาปล่อยควบเงินไปเราก็จังยางไหม
ไทยของเขานี่บอก
เออท้ายตอนเขาจูดควบนี่แหละ
บันทึกไว้นี่
ท้ายนี่แหละ
เวลาเหตุงานบริการเลยมึง ยังมาสิบอธิบายยังว่าหลานไง
ยินหลายเกินดิ
ให้หาตันเลย
โอ้ย จับเสียที่จับสาม
ร้อยหนึ่งเท่าไหร่ปะ ฮะ ร้อยหนึ่งเลย ตันใส่กูไม่เห็นอย่างน้อยนี่
ว่าอยู่
กันเติมดิ
กับดีแมงกับไปท้ายใส่แมงก็คนเขาดีดีเนาะ
แหมมันใส่อยู่ในท้องเห็นไหม
ลงไป ไปอ่ะ
เราอยู่ลงยูทูบแล้วสิวะ
อันนี้ใส่บักแก้ว
จับเด็กหน่อยไปขายหมดนี่ว่าวะ
ใส่ดีผ้า
<laughs>
ป้า ตด ข้อมหน่อยๆใส่บักเน่านี่ข้อมเน่าด้วย
ดังยังตัวดังไหนลูก
ใส่จังไดเชื่อ
ไหลมันนี่หมานะมันนี่กัดหนาคนที่โดนนี่
ยังไปหอมมันอยู่
ผมลงเลย เป่าขวดนี่ขวดเป่าเอ็มลอยใส่ฟองน้ำมัน ขวดเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผม นี่จุดช่างวะนี่ บัวเอารางวัลสิ จ้าจับพี่ เอาเลย หนึ่งสอง
ถ้าสองไฟเขาก็ลุกพอดีเดี๋ยววะ ใหม่เรียกว่านี่
มาเอาเงินมานี่เขาเล่นไม้นี่
ใหม่ตัวใหม่แล้วขึ้นบนอ่ะใหม่แล้วโจดโจดใส่อ่ะ
ไม่ได้สูตรนี่ ก็ใหม่ว่าสั่งไม่ใส่ว่า
ใหม่แล้วโจดเราใหม่ใส่อ่ะ
เอาเล่นไม้นี่ เล่นไม้นี่
ต่างรักไอ้บ่ใหม่แล้วต่างรักไอ้เหรอ
เอาเล่นไม้ บ่ใหม่มา
คมสามเจ้าจับมาที่วะหนุ่ม คมสามเจ้าจับมาที่
เล่นไม้นี่ต่อสองนี่
ที่เราไปเบิ่งกัน
ไป น้ำมันกันเร็ว จากหน้าที่เราไปเบิ่ง